เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซี Game เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำค่ะ กับ Seven Days to Die ในวันที่ สี่สิบแปด กันแล้วนะคะ ก็เราจะเจอกับซอมบี้ นั่นแหละค่ะ มันหารด้วย สองร้อย ไม่ลงตัวใช่ไหมล่ะคะ ก็จะเป็นวันที่ประมาณร้อยอ่าเก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบหก <laughs> เฮ้ กับวันที่ สองร้อยสาม สองร้อยสี่ หรือประมาณนี้แหละค่ะนะ ซึ่งทั้งสองวันนี้นะคะ คราวก่อนนะคะ วันที่หนึ่งร้อยเนี่ย น้ำก็ celebrate ไปประมาณช่วง อ่า ยังไม่ถึงร้อยนะคะ ประมาณวันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นแล้วเราก็จะข้ามวันที่สองร้อยไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะมายิงกระหน่ำแจกกระสุนปืนกันในวันที่สองร้อยสี่นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เหลือตะกรวด เอ้ยไม่ใช่ ตะกัว นี่ <laughs> สงสัยดูลีโอมากไปไหมคะเนี่ย อ่ำสเนกเลยไหมล่ะคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ออกไปข้างนอกกันนั่นแหละค่ะนะ ใน part นี้นะคะ ตลอดเจ็ดวันของวันก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ น้ำอยากไปเดินเที่ยวเล่นบ้างค่ะ คือวนวิ่งหากระสุนปืนจน จนรู้สึกว่าเราอยากจะแบบว่าเปลี่ยนการผจญภัยกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนี่แหละค่ะอ่ะจริงด้วยค่ะ ผักเนี่ยไม่ได้เก็บเลยนะคะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆเราขอเก็บผักเลยละกันนะคะ คือเอาแต่แบบว่าง่วนไปหาแร่ต่างๆอยู่อะค่ะนะ ก็เลยไม่มีเวลาดูแลสวนเลยค่ะ และนี่นะคะ การใช้มีดเนี่ยก็คือเร็วมากเลยค่ะ มันจะต้องเป็นอาวุธที่แบบว่าช่วยเสริมความเร็วในการโจมตีของเรานะคะ ซึ่งก็มีเจ้านี่แหละค่ะนะ ก็คือมีดนี่แหละค่ะเร็วที่สุดแล้วค่ะ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาอะไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เนี่ย ช่องว่างระหว่างอายุของ เจ้านายกับน้ำนะคะ ดูได้เห็นเลยค่ะ ไอ้ ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน เธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้าอื่นๆ ต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบรักข้างเดียวเหมือนเคย ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ ต้องเป็นคนยังไงคะเนี่ยถึงถึงชอบแบบว่าเหมือนเก้งกันนะคะ เปิดเปิดกอกหูให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะนะ วนไปทุกสา นก็กลางคืนอย่างนี้น้ำก็จะฟาร์มแล้วค่ะ ตอนนี้หนังสือที่น้ำยังไม่มีนะคะ ก็ automatic เล่มห้า อืม Fireman อันนี้มีก็ได้ไม่มีก็ดีนะคะ อ่า shotgun อีกห้ากับเล่มหกค่ะ เหตุผลที่ไม่อยากใช้ shotgun เพราะว่ามันยังอ่านหนังสือไม่ครบนี่แหละค่ะนะ คือ damage มันเลยไม่เต็มที่อะค่ะ โอเคค่ะ magnum อันนี้ไม่ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะ มีแค่ automatic ที่น้ำอยากได้ละค่ะ แล้วก็ Wasteland นะคะ หนังสือขาดเล่มสามสี่หกอันนี้เยอะที่สุดนะคะเนี่ย อ่าฮะ งั้นก็ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ Hunter Journal นะคะ อ่ามีหน้าว่าทำไมยิงซอมบี้ไม่ค่อยแรงนะคะ ก็คือดู สิบเปอร์เซ็นต์ more damage to human นะคะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเหมือนกับว่ายิงกับ พี วี พี อะค่ะ กับผู้เล่นระหว่างเพเพผู้เล่นกับผู้เล่นนะคะ แล้วก็ อ่า หมายถึงพวกซอมบี้ด้วยนะคะ อุ้ยพูดไปพูดมาก็สี่ทุ่มแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปค้นตาม route ต่างๆเหมือนเดิมค่ะนะ หา recipe แล้วก็หา item ดีๆมาขายค่ะ แล้วก็หาบีกเกอร์แล้วก็น้ำกรดด้วยล่ะค่ะนะ จะได้ทำเตา alchemy เพิ่มค่ะ ไปกันเลยค่ะ เหมือนกระสุนหัวแดงมันยิงแล้วอะทำให้ซอมบี้มันเซอะไรประมาณนี้นะคะ เซอะไรไม่รู้นะคะ แต่เซโรงงังกันแต่เช้า มันสุขจนล้นหัวใจเลย แอบไปรั่วกับเธอ ปากันให้สุด มันสุขจนล้นหัวใจ เฮ้ อาจจะเห็นนะคะว่า แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปอะค่ะ ลายแทงจะมีประโยชน์ยังไงนะคะ คือมันจะได้กระสุนปืนมาเพิ่มก็จริง แต่มันจะไม่ใช่กระสุนหัวดำหรือหัวแดงด้วยซ้ำไปอะค่ะ ข้อดีก็คงจะเป็นเพราะว่าเราไปหาแบบ recipe หรือไม่ก็เอาเงินมา แล้วก็พวกอาวุธดีๆ ถ้าโชคดีอาจจะได้เจอแบบเลเวลหกอะไรประมาณนี้ค่ะนะ เขาหวังกันอย่างนั้นแหละค่ะนะ แล้วถ้าทำกระสุนได้ดีกว่ากระสุนหัวเหลืองธรรมดาแล้วเนี่ย เราจะยังเก็บกระสุนมาทำไมนะคะ เก็บเอาไว้ด้วยเหตุผลเดียวเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันสามารถเอามากด scrap ได้ค่ะ ซึ่งมันไม่คุ้มนะคะ แต่ยังดีกว่าการที่แบบว่าเอาไปขายกับ เอ็น พี ซี เฉยๆแล้วกันค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าเรามีไว้เพื่อขายผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เขาก็ต้องการกระสุนปืนใช่ไหมคะ แต่เราที่เป็นผู้เล่นแบบว่าฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ หรือไม่ก็เอาไว้ก็คือว่าให้ป้อมปืนไว้ยิงก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต่างกันค่ะ โอ๊ย ใครมาเอาเหล็กมาขวางไว้เนี่ยคะ โอ๊ย เราก็เก็บงานไม่หมดนะคะเนี่ย อ่า ขับรถสะดุดปิวเลยค่ะเนี่ย อืม สะดุดไม่เป็นไรนะคะ แต่สะดุดรักใครสักคนเนี่ยลำบากใจแย่เลยล่ะค่ะ ถามว่าถ้าเกิดว่าถึงจุดที่น้ำเนี่ย อ่านหนังสือครบหมดแล้ว อ่าน recipe ครบทุกอย่างแล้วอ่ะ แปลว่าเราเล่นจนหมดคอนเทนต์ของเกมแล้วหรือเปล่าคะ ไม่ไม่ไม่เชิงนะคะ คือยังมีอะไรให้เราทำอยู่อีกพอสมควรเลยค่ะ อย่างน้ำก็สัญญาไว้ใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันแล้วก็ไปตามหาอ่าพื้นที่กัมมันตรังสีด้วยนะคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในใจกลางนะคะ อันนี้ก็อันหนึ่งแล้วนะคะ ยังมีเรื่องอะไรอีกล่ะ ยังมีเรื่องของการแบบว่าฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรคะฐานฟาร์มอะค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปดูฝรั่งเขาทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่าฐานที่ทำให้ซอมบี้ร่วงตกลงไปใน pitfall ค่ะ ก็คือเป็นแบบว่าหลุมใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วซอมบี้ก็ตายอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่า หรือไม่ก็แบบว่าเป็นฐานที่แบบว่าผ่านกับดักมาแล้วแล้วคำนวณมาอย่างดีค่ะว่า ถึงจุดนี้ปั๊บซอมบี้มาถึงโดนตีครั้งเดียวตายอะไรประมาณนี้ค่ะนะ มันจะใช้เพื่อฟาร์มแบบว่าพวก loot box หรือว่าพวกกล่องอะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะว่าอาจจะเห็นว่า เอ็น พี ซี เขาเอาพวก mechanic part หรือว่า electronic part มาขายนะคะ ไม่ได้มาบ่อยนะคะ บางทีก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ไอตอนที่เราอยากได้เนี่ยแหละค่ะไม่มานะคะ แต่เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจ มันกินมันนอนไม่ได้ น้ำตาลยังขมปาก โอเคพอก่อนพอกัน นี่ก็ร้องสนุกเลยนะคะเนี่ย ชิ้นส่วน gyrocopter มีอะไร gyrocopter ด้วยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ น้ำเหลืออะไรคะ น้ำเหลือ accessory ค่ะ ก็คือ gyrocopter เนี่ยสามารถเอามาประกอบได้ละ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวโครงมันก็ craft เองได้แล้วค่ะ ถ้า up skill ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะช่วยลดในส่วนของการ craft เองได้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าไงดีล่ะคะ จริงๆซื้อเอาก็ได้นะคะเนี่ย อืม ถ้าเป็นพวก military glove เนี่ย อ่า เอามาย่อยจะได้อะไรคะ โอเคค่ะ ได้ part เยอะอยู่นะคะ สาม part ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ว่าจะ up skill scrap เนี่ยแหละค่ะ เพื่อเราจะได้ อ่า ย่อยพวกกระสุนปืนที่เราได้มาเนี่ยแหละค่ะนะ แล้วก็เอาไว้ย่อยพวกบรรดาของอย่างพวกเสื้อที่เราซื้อจาก เอ็น พี ซี ค่ะ โดยเฉพาะเสื้อของเกราะทหารหรือว่าเสื้อเกราะ iron steel อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ มันหา part ไม่ได้ค่ะ มันต้องซื้อแล้วก็เอามาย่อยเองอะค่ะ อ่า มีมีควันอยู่หลังบ้านด้วยค่ะ เอ๊ะมีใครทำอะไรกินไม่แบ่งน้ำคะเนี่ย ไม่ได้เลยนะคะ อืม จะขาดนักร้อง จะขาดนักร้องหลักอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะว่าไปน้ำเล่นมาตั้งห้าสิบวันนะคะ ยังห้าสิบวันนะคะ ยังไม่ได้ตัวเมล็ดของ super corn เลยค่ะ หายากมากเลยค่ะ พูดถึงเพลงเก่าๆ แล้วก็เพลงโฆษณานะคะ นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะ มีตำนานของการต่อสู้ สู่อิสรภาพและเสรี ปกปักพิทักษ์รักแผ่นดินนี้ วีรกรรมของชนชาติไทย บรรพชนไทย คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือความหวังและเจตจำนง สืบทอดเจตนา เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่า เหนื่อยใจจะยิ่งฝืน ปกป้องพื้นดินให้หยัดยืน เชกเชนบรรพชนไทย ถามว่าเพลงโฆษณาอะไรนะคะ คาราบาวแดง คาราบาวแดง ขอยืดหยัดเชิดชู นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แล้วคำว่าอะไรคะ บาวแดงขวดเฮ่
Great to see you, Master.
โอ้โห เกิดไม่ทันค่ะ เกิดไม่ทันแต่เธอร้องถูกนะเนี่ย ก็บอกแล้วไงคะว่าโดนร้องกรอกหูทุกวันนะคะ เปิดกรอกหูทุกวันนะคะ ครับได้แล้วนะคะนะ แถมได้ดีกว่าด้วยค่ะ แต่ขาดตัว Steel Part Armor นะคะ ไหนลอง scrap ดูหน่อยค่ะ โอ้โห ได้มาสามเลยค่ะ เฮ้ย อย่างนี้แปลว่าน้ำต้อง up skill แล้วนะคะ ก็คือเล่นสาย salvage ด้วยค่ะ ก็คือเอาพวกนี้ละค่ะ มาทำเป็นเสื้อเกราะใหม่นะคะ อืมจำเป็นค่ะ ยังไงก็จำเป็นนะคะ ระเบิดมีตั้งสามสิบกว่าลูกอะค่ะ โอ้ยพกอยู่ในตัวจนแบบ จนไม่รู้จะทำยังไงแล้วคะเนี่ย มันหาได้เยอะนะคะนะ คงไม่ได้ไปเจาะพื้นที่ไหนหรอกมั้งคะนะ โอเคค่ะ สำรองไว้แล้วกันค่ะ สามลูกค่ะ เอ่อ โดน เอ๊ะ โดนคะ โดนอยู่ไหนคะเนี่ย โดนใจ โดนใจไหมล่ะคะนะ
To see you, Master.
เมื่อกี้ไปไหนมาคะหืม ไปไหนมาคะเมื่อกี้ รายงานมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ อันนี้เก็บกดหรือเปล่าคะ เปล่าไม่มีอะไรค่ะ เก็บกดอะไร ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มีจริง กว่าจะเคลียร์ของเสร็จนะคะนะ อืม เคลียร์ของน่ะ มันใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ แต่เคลียร์ใจให้คนมันไม่ใสเจียเสียใจอะค่ะ นานนานนะคะ กดผิดไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พวก steel leg นะคะ ซื้อมาเนี่ย แล้วก็เอามาย่อยนี่แหละค่ะ มันต้องใช้ part ของมันนะ เล่มเล่มสองเล่มเจ็ด โอเคค่ะ gyrocopter accessory ค่ะ โดนเบิกเงินหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำก็ได้ชิ้นส่วน gyrocopter ครบแล้วค่ะ ทีนี้มาดู gyrocopter กันนะคะ นี่ค่ะก็คือว่าน้ำซื้อมาแทนที่จะอ่านหนังสือนะคะสำหรับ craft เนี่ยใช้หกสิบแล้วก็เหล็กเยอะมากเลยค่ะเหล็กกล้า โอ้โห โอ้โห เลเวลหนึ่งก็ได้สามชิ้นนะคะ คือมันจะอยู่ที่อัตราส่วนของ skill salvage ของเรานั่นแหละค่ะ เอ๊ะใช่ค่ะ ก็คือเพิ่ง craft crucible ไปนี่แหละค่ะ โอ้ยแย่จังเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใน part ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยจะไปหา mechanic part มานั่นแหละค่ะนะ เพื่อจะ craft ตัว gyrocopter ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็จะได้ผ่านคืนวันที่เจ็ดกันด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะวันที่ สองร้อย ค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ต้องไปรื้อซากรถมาอีกแล้วค่ะ อืม ถ้ารู้อย่างนี้นะคะ จะได้ไม่เอามา craft Crucible นะคะ จะได้เอาแบบว่าไปซื้อตัว Crucible มายังจะถูกกว่าเลยล่ะค่ะนะ มันเสียเวลาในการรวบรวมหาค่ะ และไอ้ที่ขายเมื่อตอนต้นต้นพานะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่นึกเหมือนกันนะคะ ว่ามันอยู่ๆจะสุ่มได้ตัว gyrocopter มานั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ